Infinite Mage เครดิตผู้แปล ชิโรเนะ ชิโรเนะ ลูกอยู่ไหนน่ะ
ชิลนเขาไปเอาไม้ตรงที่ตัดต้นไม้น่ะ
อะไรกัน หิมะยังตกอยู่เลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปดูเขาหน่อยก็แล้วกัน ตอนฤดูใบไม้ผลิครั้งนั้น ที่เราพาชิโรเนะไปที่เมืองครั้งแรก เราเกือบจะเสียเขาไป ลูกบอกว่าหลงทาง แต่ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เวทมนต์ที่เราปล่อยออกมาวันนั้น ตั้งแต่ตอนนั้นก็ใช้มันไม่ได้อีกเลย เวทมนต์ที่เราไล่ได้สำเร็จโดยที่ไม่รู้ตัว ถึงแม้จะพยายามทำความเข้าใจ แต่เราก็ไม่รู้ส่วนที่ขาดหายไปเลย เรายังมีความรู้เรื่องเวทมนต์ไม่พอ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเข้าไปในอาณาเขตจิตวิญญาณได้แล้ว ตอนที่อยู่ในอาณาเขตจิตวิญญาณ เราสามารถสัมผัสได้ถึงทุกอย่าง สัมผัส รูปทรง กลิ่น เราสัมผัสทุกส่วนของต้นไม้ต้นนี้ได้ในคราวเดียว นี่มันอะไรกันน่ะ เราอธิบายไม่ได้ แต่ว่าเราสัมผัสได้ แม้แต่ตอนที่เราตัดต้นไม้ได้ในขวานเดียว เวทมนต์
นี่ตัวดูอะไรอยู่วะเนี่ย นั่นมัน Thunder Strike ไม่ใช่เหรอ Thunder Strike คือเหตุการณ์ที่ต้นไม้ถูกโค่นลงด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว ซึ่งเกิดจากการฟันที่รุนแรงเข้าที่จุดอ่อนของลำต้น
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราทำสำเร็จ หลังจากที่ตัดต้นไม้มาเป็นร้อยๆต้น เหมือนกับเวทมนต์ในวันนั้นเลย สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ความบันเทิง แต่เป็นความรู้ต่างหาก พรุ่งนี้และต่อๆไป เราจะทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ เพื่อรอโอกาสที่จะมาถึงในสักวัน
3 ปีต่อมา
มองไม่เห็นด้วยตา แต่รู้สึกได้ด้วยตา
อย่า
เกือบจะกลับบ้านหลังจากที่แค่นั่งสมาธิอย่างเดียวซะแล้วสิ เกือบลืมตัดต้นไม้ไปเลย นี่มันก็5 ชั่วโมงแล้วสินะ มันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ การสั่นไหวของพุ่มไม้ การขยับตัวของหนอน เสียงของต้นไม้ที่ดูดซึมความชุ่มชื้นเข้าผ่านราก เวลาเพียงแค่5 ชั่วโมง ไม่พอที่จะซึมซับทั้งหมด
แล้วโลกที่แตกต่างกันอีกใบก็จะปรากฏขึ้น
โลกที่ต่างไป เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมแล้วจริงๆ เอาละได้เวลากลับแล้ว ม้าสีขาวเหรอ มีแขกงั้นเหรอ รถม้าหรูชะมัด ผมกลับมาแล้วครับ พ่อครับ นี่มัน
กลับมาแล้วเหรอชิโรเนะมาทักทายคุณลุงเขาหน่อยสิ ลุงคนนี้เขาเป็นผู้ช่วยพ่อบ้านของตระกูลโอเจน ยินดีที่ได้รู้จัก เรียกฉันว่าเทมูลานเถอะ
ยินดีที่ได้พบครับ ผมชื่อว่าชิโรเนะครับ
ฉันมาที่นี่เพื่อเจอเธอ
ตระกูลโอเจนเป็นชนชั้นสูงระดับ2ของอาณาจักร ทำไมคนที่ทำงานให้ชนชั้นสูงถึงได้มาหาเรากันนะ
ไหน ขอดูหน่อยสิ อ่านหนังสือออกใช่ไหม
ผมอ่านนู่นนิดนี่หน่อยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ อธิบายหน่อยได้ไหมครับ ว่าคุณกำลังทำอะไร
เธอน่ะมีชื่อเสียงที่ดีนะ เป็นลูกชายของคนตัดไม้ แต่ก็ยังอ่านหนังสือออก แถมยังเป็นเด็กดี
เดี๋ยวสิครับ ไม่คิดจะตอบคำถามผมหน่อยหรือไง
เธอน่ะ สนใจมาทำงานให้ตระกูลโอเจนไหมล่ะ
อะไรนะครับ
พวกเรากำลังจะย้ายหนังสือออกจากห้องสมุดใหญ่ของบ้าน มีหนังสือรวมๆกันแล้วก็เกือบหมื่นเล่ม แถมในนั้นยังมีหนังสือสำคัญสำคัญที่ต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีด้วย ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณ2 ปี การขนย้ายน่ะใช้คนอื่นได้ แต่งานคัดแยกมัน เราจะทำกันแค่2 คนเท่านั้น
ห้องสมุด ถ้าเป็นห้องสมุดของตระกูลโอเจนแล้วก็จะต้องเต็มไปด้วยความรู้ที่สำคัญสำหรับจอมเวทแน่
แต่ว่าคนที่รู้เรื่องนี้จะมีแต่คนในครอบครัวของเธอเท่านั้น ถ้ามีหนังสือหลุดออกไปแม้แต่เล่มเดียว หรือแค่มีข่าวเกี่ยวกับมันรั่วไหลออกไป จะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเธอและครอบครัว
นั่นคือเหตุผลที่พ่อและแม่ทำหน้ากังวลแบบนั้นสินะ
เพราะชีวิตของพวกเธอขึ้นอยู่กับงานนี้ ฉันเลยจะให้ค่าตอบแทนที่มากหน่อย เป็นจำนวนเงินที่นายไม่มีวันหาได้จากการล่าสัตว์ ดูเหมือนจะคุ้มค่าที่เลี้ยงดูลูกมาดีนะ ผมไม่ได้ทำตามคุณเพราะเรื่องเงินหรอกนะ ผมแค่อยากให้ลูกของเราทำตามความฝันที่ตัวเองต้องการ <laughs> คิดเพ้อเจ้ออะไรอยู่ คิดว่าเด็กนี่จะหาอาชีพได้หรือไง เลิกฝันเถอะ ถ้าไม่ใช่เพื่อเงิน นายจะมาขอให้ฉันเอาลูกนายไปทำเพื่ออะไรล่ะ เพราะว่าคุณบอกว่าเขาจะได้อ่านหนังสือยังไงล่ะ ก็ใช่ ฉันพูดแบบนั้นก็จริง แต่ถึงเขาจะอ่านหนังสือออกได้อยู่บ้าง แต่ฉันก็ไม่ได้ว่างจะมาสอนเขาหรอกนะ นายบอกว่าอยากให้ลูกทำตามความฝัน นี่โกหกลูกแบบนี้มาตลอดเลยหรือไง ชิโรเนะอ่านหนังสืออยู่เหรอ ตอนนั้นโอลิน่าสอนชิโรเนะเล่นๆอยู่แค่ 2-3 คำ แต่ว่าหลังจากอายุ6 ขวบ ลูกก็เริ่มอ่านหนังสือเพื่อหาความรู้ ลูกของเราหน้าตาดี แถมก็ยังเป็นเด็กน่ารัก แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาฉลาด บางทีเขาอาจจะมีสายเลือดของชนชั้นสูงอยู่ก็ได้ ถ้าเขาถูกเลี้ยงดูโดยชนชั้นสูงแทนที่จะเป็นเราแล้วก็ เขาคงได้ไปเรียนที่โรงเรียนด้วย ไม่สิเราคิดอะไรอยู่กัน ชิโรเนะเป็นลูกของเรานะ ยังไงลูกของคนตัดฟืน ก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานบนภูเขาเป็นธรรมดา ตั้งแต่ตอนที่ชิโรเนะเริ่มมาช่วยงานที่ภูเขา เราก็หวาดกลัว สุดท้ายแล้วเราก็เลี้ยงเด็กคนนั้นให้กลายเป็นลูกชายของคนตัดไม้ ต้องการสามัญชนที่อ่านหนังสือออกหรอครับ ขอร้องละครับ ให้ลูกผมทำเถอะ เขาอ่านหนังสือออกตั้งแต่ยังเด็ก และเขาก็ฉลาดมากด้วยครับ แต่ได้โปรดคุณช่วย อนุญาตให้เขาได้อ่านหนังสือด้วยเถอะ ผมไม่ได้ต้องการเงิน ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ผมไม่ไปขอร้องคุณแบบนั้นหรอก ไสหัวออกไป จากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้
ฝากกดติดตามช่อง HIGHTVOLT66 เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปด้วยนะครับ